ปลาปลาคาวครับ คาวชื่อปลาคาว แต่คนก็ไม่ค่อยนิยมกินกันหรอก เพราะเพราะว่าก้างเยอะแล้วก็กินตะไคร่น้ำ น้ำตื้นๆเลยมากินอยู่ใกล้ๆลุงเลยนะไม่กลัวลุงเลย สงสัยไม่เห็น แล้วไปแล้ว กินตะไคร่น้ำ น้ำตื้นๆนะเดิน ถึง หน้าแข้ง ใสมองเห็นปลาเลย นะ ดูดู ดู ล็อบสเตอร์น้ำจืดกัน พ่อแม่พี่น้องตัวใหญ่แท้ตัวใหญ่ไงดู ล็อบสเตอร์น้ำจืด กล้ามเท่าแขนนี่ เอาขาไปเหยียบนี่ หนีบขาเลยเนาะ มืดไปหน่อยหนึ่ง มืดไปหน่อยมืดไปหน่อย สองตัว ตั้งสองตัวตั้งสองตัว เฮ้ยเสียดายอยู่ลึกไปหน่อยเห็นไหมเห็นแต่กล้ามไหม เห็นแต่กล้ามไหมเนี่ยกล้ามของเขา กล้ามใหญ่ สองตัว ตัวหนึ่งอยู่ตัวนู้น สองตัวสองตัว เคยจับเล่นนะครับจับมันมาขึ้นมาแล้วหนีบมือโอ้โหเลือดอาบมือเลย ตัวนึง ตัวหนึ่งสองตัว เสียดายน้ำไม่นิ่งถ้าน้ำไม่นิ่งเห็นชัดกว่านี้หน่อยเนาะ เห็นแต่กล้ามมัน นี่ เดี๋ยวให้เพื่อน Can you walk this side? And then you walk up that way.
Why? I'd walk over there.
Walk walk behind. เออดูขาลงดินี่ยืนอยู่นี่ นี่น้ำนิ่งแล้ว Walk slow. ทางไหน The two of them there. อืมเด้ เด้ ไม่ยอมไปไหน เท้าเหยียบดิ เท้าเหยียบแล้วเหนียบเท้า <laughs> เนอะไปแล้วเนอะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว อย่าดูถือว่าเปลี่ยนไปเออให้งั้น ไปเล่นน้ำก่อนครับ อันนี้มาเล่นน้ำกัน เล่น น้ำเล่นน้ำ ไป เล่นน้ำแป๊บนึงครับเดี๋ยวพยายาม เดี๋ยวหนีบ กล้ามหนีบหำ <laughs> กลัวกล้ามหนีบหำเอา ต้องระวัง เย็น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  โอ้โห Yes, have seen me. เออ เล่นน้ำเสร็จแล้ว น้ำเย็นเจี๊ยบเลยกับน้ำเย็นเจี๊ยบมากเลย อากาศร้อนๆอยู่ข้างบนนะน้ำนี่แบบประมาณ สิบสี่สิบห้าองศาน้ำเลย เย็นเลย แต่สดชื่นมากครับ สดชื่น วันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้ว วันพรุ่งนี้ลุงก็กลับบ้านแล้วได้กลับบ้านสักทีหลังจากนี้กลับมาที่ไร่มันมาที่นี่ สองอาทิตย์แล้ว กลับไปบ้านแล้วครับพรุ่งนี้ ทำงานที่บ้านประมาณห้าหกวันแล้วก็กลับมาทำงานต่อ ครับ บรรยากาศที่ไร่ น้ำ เดี๋ยว ถ้าอากาศร้อนนะ จะเป็นงี้กันมาเล่นน้ำกัน หลังจากทำงานที่ไร่เสร็จแล้ว มา หลายวันแล้ว โอเคนะครับผมเฮ้ยขอจบตรงนี้ก่อนนะไงก็ฝากกดฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ